สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ขอบไป ขอบไปขอบไป
หนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคครับ
งามเนาะ เบิ่งไกลๆนะเบิ่งเวที งามอยู่แต่เบิ่งไกลๆ ว่าแอนอรดีนะ
ไอ้ตั้มไม่หญิงลีน้ำเจ้าเป็นบ่
เช็คสามสี่
โอเคครับ ไอ้หมอแค่อยู่ทางไหนเนาะ
เช็คเช็คทดสอบ กราบสวัสดีพี่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับ วันนี้ลูกหลานมาลำใจเกินร้อยนะครับได้นำพระเอกนางเอกมา ลำถวายเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนขึ้นแสดงนะครับ ก่อนขึ้นแสดงในเวลาสามทุ่มนะครับ เอาแม่ระวังสายไม้เด้อ
ไอ้หมอแค่มาทางผีครับมาลำโพงผี สายไม่บ่ถึงอันนั้นพอดีมาลำใส่ไม่ปวด ครับเป็นพระเอกนางเอกจากหมอลำใจเกินร้อยครับนำทีม นางเอกพระเอกจากคณะหมอลำใจเกินร้อยมาทำถวายหลวงพ่อทองแสนพระครูบาลคู่เมืองบ้านเรานะครับพี่น้อง ลำถวายก่อนขึ้นทำการแสดงสามทุ่มโดยประมาณนะครับพี่น้องพ้อกันกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยอยู่ที่เวทีนะครับตอนนี้ให้พี่น้องทำบุญกันก่อนนะครับ ถวายผ้าไตรบูชาดอกไม้หลวงถวายบูชาหลวงพ่อทองแสนนะครับแล้วก็ตักบาตรลอยแปด จากทางวัดนะครับตอนนี้ ให้พระเอกนางเอกจากลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย ลำถวายหลวงพ่อก่อนนะครับ
สายสัมพันธ์นิรันดร์ยิ่ง ความลึงแกนแสนชัย ยังคงไว้ในความห
แม่นเวลาพาลวงดวงทำให้บ่เปลี่ยนปี ยังยินเออทุกเมื่อวอน เสียงตบมือคือเสียงตอน แฟนแฟนปอนก็มีสู เย็นซาซึมลืมทุกบัดลำคอยเพียงลอยยิ้ม บัดยำยินกระแสตานบ่หวานพอยังรอลำ ลูกหลานผู้แสดงลำ ฉันติดตามทุกตอนเลยเพียงโย ยองกับของสวง ความมาแฟนเปรียบดังบวง เน่าลวงคนิ่งหา ความเมตตาคือเทียนทองส่องแยงบัดยามเก่า บ่ส่งเท้าคือเพนจ่าทอแสงมาสุธาสื่อ ไม่ตีเก่ายังยาวยืน แสนวันคืนบ่หอนห่าง พวังลอม กล่อมทำไม
ครับเป็นเสียงล่ำจากพระเอกตั้มสุภชัยนะครับพี่น้อง
ตาขมาแฟนมิตรทั่วแดนที่มาลอม มโนยอมประสงค์ตั้งหวังไปบุญพระคุณทาน ได้มาซอยในงานศรัทธาท่านผู้ว่าจ้างกุศลสร้างเปี่ยมพระคุณ ญาสนิทมิตรแก่นคุณ ยังอบอุ่นอุลาหมายฝากกายใจลงเทียมตาให้หักเยี่ยมบ่ไม่มา พวกลูกหลานกำลังสั่งรวมพลังคนรุ่นใหม่ ขอฝากซื้อบอยศิริชัย สู่อ้อมใจพวกพี่น้อง ตะพองเขา สัวนิรันดร์ นี่น้อง
ครับเสียงล่ำจากพระเอกเจมส์บอลอธินันท์นะครับลำดับต่อไป พระเอกแบ่งราชันครับ
ขอขมาวันทานอง มโนยอมประสบเพลิน แก้วสามหน่วยยังใส่เลย สถิตถึงกระหม่อมเก่ามะนาวคงให้ของคม ให้คนหอมคือกินอม ย้ำลมเป่าเข้ามาหาคุณครูบาผมยังยกละลึกคุณไทยอ่อน ขอให้ผลงานเยี่ยมสมกับเตรียมฝากพ่อแม่ ติดกระแสดังซากองย้ำลำลองปั่นเป่ามน นั่งฟังลำอังโลน อย่าได้ลุกหนีไปใส่ บอยศิริชัยก็ยังหักขึ้นหอดแฟนสายแน่นคำ นำเสนอหมอลำเรื่องแต่ละปีบ่ซ้ำเก่า เอาให้สมค่าจ้างสมใจเจ้าพอสถา ปีที่แปดพิสุทธา รับรองว่าบ่ผิดหวัง รวมพลังชาวคณะสมสื่อวงใจเกินร้อย คอยติดตามแต่ตอนต้นบทแสดงกำลังก่อ อดใจรอเด้อพี่น้อง ในคืนนี้ สิมวนเพลิน ไผปกมือมีเงินแน่ ละ
ลำดับต่อไปนะครับเสียงล่ำจากนางเอกแนนวัญญาพรนางเอกประจำทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
ไข่คำคงข้าลมลอย ส่งพักก่อนนะน้อง ต่อ แม่และพ่อผู้เพิ่นท่าเวลาอยู่แต่เพิ่นคอ ลำบดีมีบรรโยชน์เชียร์ซอยได้เที่ยวยาง แฟนติดตามไปแรงหนุนอุ่นกะมอนเฮียมลง วัดตะวันบอกคงที่ บารมีบอกกา จันทาแจมว่างามแสงบัดจันแยงแผ่นลาย้อยมีดอกเสริมสูง ใจผู้ลำจนว่าวุ่นมองคุณย่านเป็นอี ผู้ดีเกินลำดับพรรษาไก่ดังโก โอสาว ยังลา ฝากเสียงมา ลำลอง เชิญทุกท่านหันมามองเป็นทองหรือกัวเกกสุดแท้ตั้งแต่ดวง ขั้นบนท่าเป็นสะกวงว่าย่อลวงกาเสถึง ศรัทธาลังลังใส คือไฟหวังคงดังด้วย ขันสิ่งสวยคน ดิน วินเมา บ่ฮู้ เลียง สิบนิ้วยืนยอดทิ้งแฟนแฟนเฮียมอย่าปล่อยวาง ยังฟังน้องให้สองเน้น พี่น้องเอ๋ย
ครับลำดับต่อไป เสียงล่ำจากนางเอกตายสุวนันท์นางเอกประจำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
พันนาเวลาเคลื่อน วันเดือนปีเทียมทาง เบาให้เห็นฟังจางความในใจนับมือหอนปานสุมทานก่อไฟ นอนบ่หลับกินบ่ได้วิตกวันกังวลหลาย มันพอตายแล้วพังพีได้หลอกลวงผัวแก้ว แล้วแต่ผลสมสัน อะไรยังปิดบังอยู่ อกกระสันหดหู หาทางออกบ่ได้ไผสิแก่ซอยพนา สายแน่นหัก จากเมื่อใดสิแตกมาอำลับสิปากโก น้ำตาหยดลงทาง ยานพี่คนหู แสนอดสู้ทวีกัน บุรันนางได้ยืนเมื่อ ทั้งสงสารลูกอยู่ ทอง กำเวรต่อ หม่อมพนา นี่นา
ครับขอเสียงปรบมือให้เน่ครับพระเอกนางเอกจากหมอลำใจเกินร้อย ลำถวาย